สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone รุ่นหน้าจอเล็กกันนะครับ ซึ่งก็จะมีราคา 2 รุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้ได้ดูกันในคลิปนี้สำหรับ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone SE 3 หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็น iPhone SE ปี 2022 เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ แล้วก็ยังเป็น iPhone ที่ยังมีปุ่ม Home เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะสรุปราคาล่าสุดนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมมาให้ได้ดูกันสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับสำหรับในเรื่องของสเปคนั้น iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone SE 3 นะครับก็มีขนาดหน้าจอที่ใกล้เคียงกันมากๆ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับในเรื่องของสี iPhone SE 3 จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือจะเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับส่วน iPhone 13 mini มีหลายสีเหมือนกันกับ iPhone 13 ทุกอย่างนะครับชนิดของหน้าจอก็เหมือนกัน หน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ประมาณ 5.4 นิ้วนะครับสำหรับ 13 mini ส่วน iPhone SE 3 อยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้วนี่นะครับก็จะเป็นสีของ iPhone 13 mini เป็นสีน้ำเงินนะครับสีเขียวซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุด สีชมพูนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องของเขาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของสเปคนะครับเปรียบเทียบให้ดูนิดนึง iPhone SE 3 นะครับหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ 4.7 นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ Retina HD เท่านั้นนะครับส่วน iPhone 13 mini จอภาพเป็นจอแบบ Super Retina XDR ขนาด 5.4 นิ้ว แล้วก็ไม่มีปุ่ม Home นะครับมีระบบ SOS ฉุกเฉินมาให้ทั้ง 2 รุ่น กล้องหลัง iPhone SE 3 ให้กล้องมาตัวเดียวนะครับความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วน 13 mini กล้องหลังเป็นกล้องคู่แนวทะแยงนะครับความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มีทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Wide มาให้นะครับนี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบหน้าจอของเขาดูภาพรวมนะครับ iPhone 13 mini จะน่าใช้กว่าทางด้าน iPhone SE 3 อยู่พอสมควรเลยนะครับ มาดูในเรื่องของราคานะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone SE 3 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ iPhone 13 mini ล่าสุดก็ยังมีขายนะครับ แต่ว่ามีเหลือน้อยมากๆ ก็จะมีเป็นบางร้านเท่านั้น ซึ่งร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน แล้วก็มีเป็นความจุเยอะเลยนะครับ ก็คือ 512 กิกะไบต์ราคา 17,900 บาท 128 กิกราคาก็ประมาณ 25,900 แต่ว่าสินค้าจะหมดชั่วคราวนะครับ256 กิกก็ 29,900 สินค้าก็หมดชั่วคราวเช่นเดียวกัน วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 13 mini นะครับมีเพียง 1 ล้านเท่านั้นท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับส่วน iPhone SE 3 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับราคาก็ 17,900 บาท มีเหลือเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada เช่นเดียวกัน ส่วนราคาจาก Shopee นะครับ iPhone SE 3 ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับราคา 17,900 บาทเท่ากัน มีเหลือเฉพาะสีขาวนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 13 mini ไม่มีสินค้านะครับถ้ามีก็จะเป็น iPhone 13 ซึ่งก็จอใหญ่กว่าน่าใช้กว่านะครับราคาเพียงแค่ 25,900 บาทเท่านั้นลดราคาน่าซื้อมากๆนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมก็มีสินค้าเหลือน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 mini หรือว่า iPhone SE 3 แต่ว่าก็ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสินค้ามีน้อยถ้าอยากจะซื้อต้องรีบสั่งซื้อนะครับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มาดูราคาล่าสุดกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ iPhone 13 mini กันก่อนนะครับค่ายแรกที่นำมาให้ดูกันก็เป็นของค่าย True Move H ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 16,400 บาทนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะมีส่วนลดให้อีกประมาณ 1,000 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 25,900 นะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 16,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,500 บาทนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 1,200 นาทีโปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 17,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 บาทนะครับสัญญา 12 เดือนอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทรก็ 900 นาทีโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 18,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับสัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 700 นาที แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 21,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 สัญญา 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ 50 กิก ส่วนค่าโทรก็ 300 นาที นี่ก็จะเป็นโปรสำหรับ iPhone 13 mini จากทางด้านค่าย True นะครับส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 mini ความจุ 128 กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,400 บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษก็จะมีทั้งการผ่อนนะครับสามารถผ่อนได้เป็นโปร dtac สบายเปย์หรือว่าโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 17,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 โปร 1199 ซื้อได้ราคา 19,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 21,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับ iPhone 13 mini นะครับเป็นของค่าย AIS มีให้เลือกประมาณ 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 17,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 899 ซื้อได้ที่ราคา 19,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 21,400 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ทุกโปรสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 13 mini นะครับส่วน iPhone SE 3 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 5,900 บาทเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับแบบแรกสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 5,900 บาท ราคาเครื่องเปล่านะครับขายอยู่ที่ 15,900 ส่วนลูกค้าที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 5,900 บาทเช่นเดียวกัน รายละเอียดของโปรโมชั่นมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 5,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร 1099 ก็ซื้อได้ที่ราคา 7,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 9,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ iPhone SE 3 จากทางด้านค่าย dtac นะครับเริ่มต้น 5,900 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับสามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย TrueMove H นะครับ iPhone SE 3 รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove H เท่านั้นนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,999 บาทสำหรับความจุ 64 GB ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,200 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือน แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของทาง TrueMove H ซื้อได้ที่ราคา 8,199 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 5,999 บาทนะครับเมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสัญญาในการใช้งาน 15 เดือน โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 8,199 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร 699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 9,999 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ราคา 5,999 บาท เช่นเดียวกันกับโปรสำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 5,999 บาท เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 8,199 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 9,999 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนราคาเครื่องเปล่านะครับลดราคาเหลือ 14,400 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone SE 3 นะครับเริ่มต้น 5,999 บาทเท่านั้น ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone SE 3 ไม่มีโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับจะมีเป็นเครื่องเปล่าราคาพิเศษเท่านั้นก็คือความจุ 64 กิกจากราคาปกติ 15,900 ลดเหลือ 15,400 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรจากทางด้านค่าย AIS ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ราคาพิเศษมากๆ 15,400 บาทเท่านั้น โอเคนะครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบราคาแล้วก็เปรียบเทียบสเปคนะครับสำหรับ iPhone รุ่นเล็ก 2 รุ่นก็คือ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone SE 3 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้ชิปตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นชิป Apple A15 แต่ว่าในเรื่องของสเปคก็มีรายละเอียดหลายอย่างที่ต่างกันนะครับ ถ้าให้สรุปก็คือ 13 mini ใช้งานได้ดีกว่า จอสวยกว่า กล้องให้มา 2 ตัว แล้วก็ถ่ายรูปได้ดีกว่าทางด้าน iPhone SE 3 อยู่พอสมควรนะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone SE 3 หรือว่า 13 mini นะครับ ชอบราคาชอบโปรโมชั่นของค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ